กับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่อง อาวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อามาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ อามาในคลิปนี้นะครับทางแอดวิไลครับ อาจจะพาคุณพ่อคุณแม่มาติดตามชุดเลขดับของพ่อกล้วยนะครับ เป็นดับล่างนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องของตัวเลขแนวทางครับเดินทางมาถือว่าใกล้เข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้ว ครับเลขดับพ่อกล้วยนะครับดับล่างงวดที่ผ่านมาแนวทางชุดล่างแตกศูนย์ ศูนย์ ถือว่าเอาอยู่นะครับเลขดับเลขล่างนะครับของพ่อกล้วยถือว่าดับอยู่นะครับ อาสำหรับดับบนนะครับพ่อกล้วยขอเบรกนะครับสามงวดติดเด้อครับอาขอแจ้งให้ เอฟ ซี ได้ทราบ เพราะว่าคุณพ่อต้อง อามารีแลกสูตรคำนวณใหม่เพราะว่า ดับบนดับไม่อยู่นะครับสองงวดติด คุณพ่อก็เลยต้องรีแลกสูตรใหม่นะครับ อาเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับเลขดับเขาก็เอาให้คนที่มักคนที่ชอบนะครับเบิ่งเป็นแนวทาง อาเบิ่งเป็นบรรทัดฐานสูตรคำนวณนะครับ ที่เซียนต่างๆเฮ็ดขึ้นมานะครับสูตรเลขดับนี่ก็คือเพื่อมาตัดตัวเลขแนวทางให้เหลือน้อยลงที่สุดนะครับ นั่นคือ ที่ไปที่มาของสูตรเลขดับแต่ละเซียนแต่ละสำนักนะครับ อาที่เฮานำเสนออยู่นี่นะครับทางช่องวิไลให้โชคนะครับนำเสนออยู่ก็มีเลขดับของเซียนดื้อด้านนี่ก็ถือว่าดับอยู่ อ่าเลขดับของแม่นิดกทมก็ถือว่าดับอยู่ นะครับแล้วก็แนวทางของพ่อกล้วยนะครับงวดนี้ พ่อกล้วยก็ได้พูดคุยกับเบวิไลว่าให้ปล่อยตั้งแต่ดับล่างนะครับชุดดับบนเพราะว่าดับไม่อยู่ ขอเบรกสามงวดติดนะครับเอาให้เข้าใจตามนี้นะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาแอดวิไลจะ ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามนะครับ เลขดับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ว่า จะมีจักชุดนะครับเขามาเบิงมาติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับมีทั้งเบิดยี่สิบเก้าชุดนะครับอ่ายี่สิบเก้าชุดไม่มีศูนย์ศูนย์นะครับถือว่าเอาอยู่นะครับ นี่เป็นสถิติงวดที่ผ่านมา สิบหกตุลาคมครับดับล่างนะครับของพ่อกล้วยนะครับ อางวดนี้นะครับก็คือ งวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับแอดวิไลเช็คเบิงแล้วนะครับ มียี่สิบแปดชุดนะครับงวดที่ผ่านมามียี่สิบเก้าชุด งวดนี้มียี่สิบแปดชุดนะครับอ่าเข้ามาเบิ่งกัน มาติดตามกันต่อว่างวดนี้พ่อกล้วยจะดับอยู่อีกบ่นะครับเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอพร้อมกัน อ่าสำหรับตัวเก่าตัวใหม่นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียน อ่ามีล่มในจักหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอพร้อมกันนะครับ อ่ะแอดวิไลจะพาเขียนนะครับเริ่มจาก หนึ่งสามครับ สองหก สามเก้า สามเก้า สี่สอง เขียนตามเลยนะครับห้าห้า ห้าห้า หกแปด ต่อไปครับเจ็ดหนึ่ง แปดสี่ เก้าเจ็ด ศูนย์ศูนย์ ต่อไปครับ สองสี่ สี่แปด ต่อไปครับสามห้า สี่หก ห้าเจ็ด เจ็ดเก้า ศูนย์ เจ็ดเก้า แปดศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์สอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า ต่อไปครับสี่เจ็ด สี่เก้า เก้าศูนย์ ครับมีทั้งหมดยี่สิบแปดชุดนะครับ อ่ะยี่สิบแปดชุดนะครับ อ่ะแอดวิไลเช็คแล้วมียี่สิบแปดชุด อ่ะคุณพ่อคุณแม่คงเขียนท่านนะครับ อ่ะยี่สิบแปดชุดทั้งหมดนะครับ นี่คือดับรางนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่ะยี่สิบแปดชุด อ่ะพ่อกล้วยมีที่เด็ดฝากอีกนะครับคือ ดับหลักสิบล่างนะครับ ดับสิบล่าง อ่าดับ สิบ ล่าง ดับหลักสิบนะครับเอาง่ายๆพ่อคุณแม่คือ สี่กับเก้านะครับ สี่กับเก้า นี่คือดับ สิบล่างนะครับหลักสิบเอาง่ายๆ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ไปหน่วยก็คงไปได้นะครับ เอาให้เข้าใจด้วยคุณพ่อคุณแม่ดับสิบล่างสี่กับเก้านะครับ อ่ะแนวทางตัวเลขนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอดูเป็นแนวทางนะครับ อ่าดับล่างของพ่อกล้วยหนึ่งพฤศจิกายนอ่า เขียนผิดนะครับ เอฟ ซี เป็นพอคอ เป็นพอยอเป็นพฤศจิกายนเด้อครับอ่าขอแก้ไข อ่าเป็นพอยออ่ะ เขียนข้างล่างก็ได้ครับ อ่าหนึ่ง พอยอ ยังไม่ได้เขียนเป็นพ่อข้อนะครับข้างบนแก้ไขข้างล่างนะครับเป็น อ่าแก้ไขแล้วเป็นยอยักษ์นะครับนี่ข้างบน อ่าคงเข้าใจนะครับเป็นพฤศจิกายน อ่าเบื้องข้างล่างน้ำกระไดนะครับ เอฟ ซี สำหรับวันที่นะครับ แก้ไขแล้ว ยี่สิบแปดชุดนะครับเข้ามาลุ้นกันว่าพ่อกล้วยจะดับยูบอนะครับ อ่าคือแอดวิไลเกินขังต้นนะครับงวดนี้พ่อกล้วยปล่อยเฉพาะดับล่างนะครับ อ่าดับบนพ่อกล้วยขอเบรกสามงวดติดนะครับสามงวดติด อ่าประมาณนี้นะครับดับสิบล่างคือสี่กับเก้านะครับยี่สิบแปดชุดนะครับ เอฟ ซี มาลุ้นกันว่าจะอยู่อีกบ่นะครับงวดนี้ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ